สวัสดีทุกคนเมื่อวานเจอกันอีกแล้วในช่องคอยล่าเจมจีลาสำนักมือนี้ตอนนี้นะคอยกําลังหากระเลิกเบียกแล้วกำลังซิมเบอร์บ้านแล้วคุณกาลังเลิกเบียกคือกันตอนนี้ประมาณสามโมงครึ่งรถติดไลยหลายขุนเจ้าเอิญรถไลยแท้ายว่ามันส่งส่งพิกเอลพิกเอลส่งรถติดละซันซ่าที่ว่าก็จาเลิกเบียกละไปก็พากันกลับบ้านนะแล้วพอดีมื้อนี้มื้อนี้ถือวันที่สิบแปดเป็นบอก เมื่อวันที่18เดือน11ของวันเช้าลาพอดีรัฐบาลแจ้งข่าวเ,เออรัฐบาลก็จะประกาศข่าวนะก็จะแจ้งข่าวออกมาว่าให้ล็อกดาวน์เมืองแอดิเนะลดนี่นะยูลัตนี่นะภาคใต้ของออสเตรเลียให้ปิดให้ปิดให้ชัตด,ดาวน์อันหกมือ้อหลังจาก12โมงของมือนี่นะ12โมงแรงเออ12มงแรงเพราะว่าประมาณ3 3, 3, 3มมมื้อที่แล้วนะ ซัมเมอร์ที่แล้วเนี่ยพอดีมีคนติดโควิดมาเพิ่มแล้วพอดีเป็น17คนวกเจ้าซึ่งรัฐนี้นะเป็นรัฐที่สงบสุกหลายๆเลยกว่ากว่าทุกรัฐในออสเตรเลียว่านจะที่บบเคยมีภยติดมาหลายปานนี้ฮนะกับสาเหตุหนึ่งกัเน,น่อมาจากที่กับเจ้าเปิดรัฐนะนะเพราะว่าเปิด,เป,ดเปิดชายแดยนเนาะให้ให้รัฐอื่นเข้ามาเพราะว่าแต่ก่อนนะรัฐนี้มันถือปิดละ่ละหลัก รัตนี่มันกับเป็นรัตที่ใหญ่เนะล่ะคนบหลายสิน่ะและ้วมันกจ็จะโบยแอดกันเลยบอกมันมันบุคือรักในเมืองใหญ่บุคือเมลเบิร์นซินี้นะีอันนั้นมันคนหลายแห่งอีกทีเพราะว่ามันเป็นเมืองใหญ่ละ่ะนี่ย้อนมีคนติดเพิ่มป่านี่แหละเขาปล่อยคนเข้ามาว่าจ้าพวกเขาอยู่แบบนี้กะต่เก้าก็ไม่เป็นอย่างานาั้นนะแต่วันนี้ลัะเขาก็ประกาศปิดเมือง สถานที่ที่รับมีปิดนะนะก็คือว่าจะมี้านบันเทิงหมายถึงพับบาน่ะแล้วเป็น้านอาหารเทรกเวทได,บดทท้บ,บ่ฮะปิดเบิร์ดนอ๋อเทกเวกับไรปิดปิดเบิดมันบอกอหกมือ้อคุณน่ะไม่อย่างอีกไรฮันกา,า,ารดองการเนี่ยปิดแปลว่าหันหา้หามห้ามเฮ็ดอันฮาทห้ามจัดงานบุมีงานโอเคพวกจะมาต่อเดี๋ยวเมื่อกี้นี้ คอยเลิกเรียกเนาะแล้วมันโทรศัพท์มันหอนโพดําอาต่อบัวร้แล้วแล้วสําหรับเนาะก็คือมาหอดฮอดตอนที่ว่าเขาบอให้จัดงานอย่างทั้นั้นเลยก็คือจะมีงานต่างๆเลยบ่ว่าจะเป็นงานโดองงานเซเลบริี่งานพิธีอย่างต่างๆนะบ่ไร้และกง็งานงานศพนะก็บบไดร้คือการถ้าว่าผู้ใดตายช่วงนี้ก็แบบโชคหายเลยต้องถ่ายอีกหกมือ้อก็จะ,จะเอาไว้ในห้องดับจีแทน่อนแล้ว ต่างจากหกมือแล้วจังเห็ุพิธีใดแล้วจังเผาใดวาซันเนาะแล้วก็คือค่อยบ่าหันเลยว่ารัฐนี้มันสงบดีอยู่แล้วอยองกระเจ้าป่อยคนเข้ามาแหละเฮตดให้มันติดเพิ่มและวันนี้ก็ปิดอีกวันนี้แล้วคนที่อยู่ในรัฐนี้นะก็เดือดร้อนบ่อลยทั้งๆที่ปกติให้เฮาใช้ชีวิตกันดีอยู่แล้วก็ย้อนกระเจ้าป่อยเข้ามาเพื่อให้ฟื้นเศรษฐกิจแหละแต่ก็แต่มันยังบ่ทันได้ดีเนาะก็คือว่า มันยังมีเสื้ออยู่แล้วนะน่ะแล้วมันเให้คนกระเจ้าติดกันง่ายแล้วเขตที่เขาอ,อยู่นี่นะกะกะบโบไกในเมืองโบกไกในเมืองปะไดประมาณเวนาทีขี่รถนะขับรถไปหอดในเมืองเออหอในเมืองแล้วแล้วประมาณสองสามมื้อก่อนนี่นะก็คือจะเป็นช่วงวิคเอนเนาะช่วงท้ายอาทิตย์แล้วจะมีคนใดที่ไปสถานที่ในนี้ละนั้นนี้ฮะน่นนนะก็จะมีอา,าอาหารไปคาเฟ่ไปไป,ไปภาพ ไปภาคที่น่ย้อยนะถ้าตัวใหญ่ก็กเป็นอย่างแล้วก็ไปอันไปไปซอบไปไปฮานขายเครื่องอะนะนละไรก็จะก็จะจะบอกว่ามือนี้มือนี้มือนี้และเวลานั้นเวลานี้นะถ้าผู้ให่ที่ไปในฮานนั้นฮานนี้ในช่วงระยะเวลานี้นะเจ้าต้องไปกวดสุขภาพจเจ้าเพื่อให้แน่ใจว่าฮางกาจเจ้านี่นะมันเป็นโรคมันบติเื้โควิดเนาะเพราะว่า ยูเวียค่อยนะกัหลายคนใดที่แบบว่าผู้ใดที่รู้ซึก,กว่าตัวเองไปงสถานที่นั้นๆน,น,นะว่าะจะเป็นแมคโดนั่์ไปไปยังะนะก็ต้องไปกวนห่า,างกายตัวเองและถ้าว่ามันผลที่มันเป็นโบออกมานะเขาจังไปจังสามารถไปเวียกใดๆก็ต้องใช้เวลาถ่าประมาณสองสามมือนี่แหละแล้วสําหรับมือนี้เนาะก็คือว่าก็จ,าจะเริ่มตอน12บสองโมงเป็นต้นไปเลยนับตั้งแต่12บสองโมงเป็นต้นไปหลังจาก after midnight นะก็จ,จะบุให้คนแบบว่าพุกพลาดน,นะบุให้ อัอกไปนอกเลยแบบถ้าบ่จําเป็นนะถ้าจําเป็นต้องเฮดเบียกอยู่บ้านนะก็ควรเฮดเบียยอยู่บ้านก็จะ mm hmm. บอกและอีกอย่าง mm hmm. คือว่าถ้าว่าจําเป็นอหลี่ออกไปนอกนะถ้าไปเยนไปซื้อเครื่องไปซ่อมไปอย่างนะให้ไปได้คนเดียวล่ะในเฮือนนี่นะเฮือนคนเฮานี่นะเฮือนเฮา,ายอยู่นํากันผนมะบอกให้อยู่เกิน10บคนแบบซีเนาะคือก็เจ้าจํากัดคนอหลี่นะเดี๋ยวนี้นะเพราะว่าแต่เกาก็บบได้ล็อกดาวน์ปานนี้นะเพราะว่ามันสง,งบสุขมันเกือบใช้ชีวิตได้ปกติแล้วนะ ยูรัตนี้นะได้ได้หลายเดือนแล้วได้ประมาณ4ี่หาเดือนแล้วนะใช้ชีวิตเกือบปกติเลยยูรัตนี้นะก็ถือว่าดีหลายแล้ววันนี้แหละมันติดมามันเป็นมาอีกวันนี้ค่ะก็เลยจําเป็นต้องได้ล็อกดาวน์อีกอแล้วคือเวียกค่อยนะคอยจะว่าให้ฟังพวกเจ้ามือนี้นะ่ะมันบีซี่หลายมันบีซี่ขนาดไหนเพราะว่ามือกเจามือนี้มันบอกหลังเพราะว่าหลังจากรัฐบาลประกาศออกมาปุ๊บว่าเออมือนี้สิบสองโมงกลางคืนนะเม,มืองนี่นะจะถึกล็อก จะถึกล็อกาว้วเนาะแล้วก็จะต้องซื้ออาหารพวกเจ้าซื้ออาหารนะไปไปกักตุนไปไปเก็บไว้ฮะนะเพื่อให้เพียงพอสาหรับอาทิตย์หนึ่งแบบนี้นะมันจังเฮ็ดให้เวียกที่พวกบ่นพวกข่อยเฮ็ดอยู่นะมันบีซี่เพราะพวกข่กอยเฮ็ดอยูวนโรงงานซี้นเนาะแหละแลเ้าก็จะไปซื้อเครื่องซื้อของซื้อเสนซีน้นอะนะไว้สต็อกไว้หลายๆเลยแล้วบางแล้วหลังจากอื่นี่นะก็จะ หัวหน้านายนะบอกว่าอันออเดอร์ที่กระเจ้าสั่งมาแต่ละมือแต่ละมือน่ะเขาแคนโซเพราะว่ากระเจ้ายานนั่นพยาธิกะเจ้ายานโควิด -19 ที่นี่แหละกระเจ้าแคนโซหลายๆซะแล้วก็คนกับไปกับโบราณเวลสินะเพราะว่าบางคนก็ต้องไปไปเทสเอ่ไปกวดเสื้อโควิดเน่ออเดอร์นะถือแคนโซจังให้คนไปเรียกโบลายเน่แล้วกจ็จะให้ฟัง สถานที่ที่ถึกปิดเลยบ่ให้เปิดเลยในช่วง6กมือนี่นะในช่วงล็อกดาวน์นี่ก็จะมีหองเฮียนบบให้ไปพับหบากระบ,บ่ให้ไปหา้านอาหารแบบซีนะกระบ,บ่ให้ไปเลยแบบเขาเพราะว่าเขาล็อกดาวน์เขาปิดบปเลยนะสำหรับคนใดที่ได้เป็นนั้น เป็นเพิ่อเมเนนแล้วนะเป็นเพื่อเมเนนที่เฮตเวียกดิวบอลนั้นสถานที่นั้น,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 นบอลจะเป็นครูอาจารย์ที่ได้เป็นที่เฮดกเะจาะหับเอาเฮตเวียกฐาบอลนะนะถึงพักเวียกหกมือนะก็ะจะกระจายเงินอยู่ประเทศนี่นะแต่ถ้าว่าผู้ใดหาเฮตเวียกไม่แบบค่อยเนาะถ้าค่อยพักเนาค่อยยังไ่ได้เงินใดค่อยกระจายเงินได,ได้เพราะว่าเฮดเอาสุโมงดิเฮตสามสุโมงพา่าบทันได้เฮดถาบอลเถือ่อแบบนีนะ โอเคทุกคนสาหรับื้นนี้ค่อยมีเรื่องราวมาแบ่งปันปันฟังเท่านี้แหละสาหรับคนลาวที่อาศัยในออสเตรเลียแบบนี้ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงเนาะแล้วก็ปัสแจกโรคภัยแล้วก็พยายามล้างมือแปบว่าหากษาความสะอาดให้ตนเองนั่นแหละเพื่อป้องกันบบให้มันมีโควิดนะแล้วก็ใส่ผ้าปกเพราะว่ารัฐบาลประเทศน,นี้เขากำกับเลยว่าเจ้าต้องใส่ก่อนที่จะออกจะเอาไปนอกนะเจ้าต้องใส่แบบนั้นแหละ แต่มันจำเป็นอีหลีขอบใจด้วที่เบิ่งจนจบเจอกันใหม่คลิปหนะ้า กอนกระเจ้าสีล็อกเด้วมื้อนี้สองงพากันมาย่างลิ้นก้อนหลังจากจกระเจ้าล็อกเด้วนะก็เจ้าชีบ,าบ,าาบอกไม่ว่าถ้าปูจำเป็นห้องปูต้องออกไปนอกบางทีนะมันผิดกฎหมายแลาวกะเจ้าจะปรับใหม่เอาไรพากันย,ย่างลิ้นก้อระเจ้าบ้านเนี่ยปูได้มีเหี้ยอะไร <c oughs>

ตั้งแกะไปจิมาถ่ายคลิปบุไดเอากันจันมา,าต้นไม้นี่งาม